ลืมแฟนเก่าบ่ได้ก็เลยเข้าไป search ใน Google อยากสิลืมแฟนเก่าเหลือเกินต้อง search หาคำว่าจั่งใด บ่อยากเหลือเศษซากความฮักให้อุกอั่งคาอยู่ในหัวใจ ต้องเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้จักที สิให้เมาดีกรีไปอีกกี่ไห สิให้นอนฮ้องไห้ไปอีกกี่หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายอ้ายก็บ่รู้ตน ชีวิตกว่าสิมม คืนแห่งความเหงา จนน้องเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงา เหงาแล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นญ้อนเจ้า เอาหัวใจน้องไปย่ำยี เป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสิดี บ่มีฮอดสมาธิไปบ่ได้ไปบ่ได้